6 ดอกไม้และหญ้าถวายพระพิฆเนศ โดยทั่วไปพระพิฆเนศจะทรงโปรดถวายดอกไม้สีแดง นี่คือดอกไม้ที่พระพิฆเนศโปรด และประโยชน์ที่คุณจะได้รับจากการถวายดอกไม้เหล่านี้แก่พระพิฆเนศค่ะ 1. ดอกดาวเรือง ใช้ในการถวายพระพิฆเนศและตกแต่งวัด เชื่อว่าสามารถรักษาโรคเรื้อรังได้ค่ะ 2. ดอกชบา เป็นหนึ่งในดอกไม้ที่พระพิฆเนศทรงโปรด การถวายดอกไม้นี้สามารถนำมาซึ่งความเจริญรุ่งเรืองและการทำลายศัตรูค่ะ 3. ดอกบัวแดง การถวายดอกไม้นี้นำมาซึ่งความเป็นสิริมงคล และชีวิตที่สะดวกสบายและหรูหรานั่นเองค่ะ 4. ดอกจำปา นอกจากบูชาพระพิฆเนศแล้ว ยังใช้ในการบูชาให้กับพระแม่อีกด้วยค่ะ มีสีเหลืองและมีกลิ่นหอมหวาน พระกฤษณะทรงโปรดดอกไม้นี้ การถวายดอกไม้นี้แก่พระพิฆเนศจะช่วยให้สามารถแต่งงานกับคนที่รักได้นั่นเองค่ะ 5. ดอกกุหลาบ เชื่อว่าถ้าได้ถวายแด่องค์พระพิฆเนศจะช่วยทำให้บ้านและชีวิตของผู้บูชาเป็นสุข และปราศจากอุปสรรคใดๆค่ะ 6. หญ้าแพรก เป็นการถวายที่สำคัญต่อองค์พระพิฆเนศ ไม่มีพิธีบูชาหรือการบูชาใดๆที่สมบูรณ์โดยไม่มีหญ้าทุรวาค่ะ และเชื่อว่าการถวายใบทุรวานั้นจะช่วยให้สุขภาพดี เสมือนเทวตำนานที่ใบทุรวารักษาองค์พระพิฆเนศนั่นเองค่ะ อยากรู้วิธีการมูตามนิกายคณปัตยะ อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ไว้นะจ๊ะ จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องมูแน่นอนค่ะ ขอให้ทุกท่านบูชาองค์พระพิฆเนศอย่างมีความสุข กันปฏิปัปป้าโมรยา หนูนา Deva Ladoo สวัสดีค่ะ